สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายหนูก็อยู่ในครัวนี่ล่ะจ้า สิพาลาบหมูสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้อง นี่ยายรวนแล้วเด้อค่ะ รวนได้สักพักหนึ่งแล้ว คาดว่าใกล้สิสุกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอย่ารวนดนเด้อค่ะ รวนดนหลาย เนื้อหมูมันจะแข็งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแข็งแล้วมันก็สิบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ ยายรวนไว้แล้วค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้นี้พอดีค่ะ ไปเก็บผักอยู่กับพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนะคะ มาถ่ายตอนนี้ละค่ะ รวนแล้วล่ะค่ะ นี่คือรวนแล้วแล้วนะคะ รวนหมูยายสิมาเฮ็ดลาบหมูสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้อง จั่งมากินนำยายเด้อจ้า นี่แหละค่ะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงสำหรับลาบหมูของยายเนาะจ๊ะ ก็มีพริกป่นค่ะ มีมะนาวนะคะ อันนี้คือยายบีบใส่ถ้วยไว้แล้วค่ะ ถ้าบ่พอ เฮาจั่งบีบใส่ใหม่เนาะค่ะ ก็มีใบสะระแหน่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีใบผักใบเลื่อย หรือว่าหอมเปรย์ ผักชีฝรั่งเนาะค่ะ ก็มีใบมะกรูด แล้วก็มีหัวหอมค่ะ มีข้าวคั่วหอมๆ ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ยายสิลาบหมูสู่พี่สู่น้องกินด้วยจ้ะ อันนี้ก็น้ำปลาค่ะเนี่ย น้ำปลานี้เคล็ดลับคือน้ำปลานี้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง โฆษณาให้เพิ่นกันนะคะ น้ำปลาแท้ตาอะไรนะ หอยเป๋าฮื้อ <laughs> เว้าถืกบ่ล่ะคะ สิมาลาบหมูสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้อง จั่งมากินลาบหมูเฮาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวมาลาบหมูกินกันนะคะ นี่จ้ะ หลังจากเฮาใส่เครื่องทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ ที่ยายถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ลาบหมูยายก็สิหน้าตาประมาณนี้ล่ะค่ะ บ่ใส่พริกหลายเด้อค่ะ ใส่พริกหลายๆ มันเผ็ดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินลาบหมูนำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลาบหมูแซ่บๆ ค่ะ ซิมเบิ่งแล้วแซ่บ บ่มีข้าวเหนียวค่ะ กินกับข้าวสวยนี่ล่ะค่ะ เคล็ดลับคือความอร่อยหมูติดมันนะคะ หมูติดมันแซ่บค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะเป็นตาแซ่บบ่คะ คนให้พี่ให้น้องเห็นเบิ่งค่ะ มาจ้า มากินลาบหมูนำยายเด้อค่ะมื้อนี้ ลาบหมู เดี๋ยวยายก็สิตักใส่จานเนาะจ้ะ ตักใส่จานแล้วก็สิใบสะระแหน่นี่ค่ะ สะระแหน่โรยลงไป แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ตัก ก็โชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะจ๊ะ โชว์ โชว์ โชว์ลาบหมูค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ลาบหมู ลาบหมูสูตรยายหนู อยู่ในห้องครัวนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาบหมูสู่พี่สู่น้องกินค่ะ แซ่บนัวอยู่หม่องเก่านี่ล่ะค่ะ นี่คือหน้าตานะคะ ออกมาเป็นหน้าตาแนวนี้ล่ะค่ะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าแชนแนลเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ้านใดนะคะ ที่ยายบ่ทันได้ไปหา ยายก็สิทยอยทยอยไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ